ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งทำไมเราต้องถ่ายคนเดียวด้วย
ตอนนี้อยู่ไหนเบล
อยู่ที่โรงแรมครับ
อ๋อ เรามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยนะครับ อันนี้คือจุดซื้อตั๋ว แม่ซื้อตั๋วอยู่
แบงค์ร้อยอ่ะนี่เดี๋ยวแลกกับแม่ก่อน
นี่ไงอาคารแสดงหุ่นไปด้านซ้าย อ่าเบลตักน้ำ มีน้ำไหม
ไม่มี
แม่เข้าทางเข้าตรงนี้ อ่ะไป เลยไปบอกพี่เขาก่อนบอกว่าเข้าข้างใน เดินไปบอกพี่ที่จดอ่ะ ต้องลงชื่อตรงนั้นก่อนลูก แล้วเนี่ย ใช่เหรอ ดูดีๆคนไม่ใช่รูปปั้น ไหนดูนี่เขาอ่านหนังสือพิมพ์ ไม่เป็นไรแม่แตะเบาๆได้แต่ว่านั่นนะ อ่ะ เดินเข้าไปดู นี่คือพระ เดินเข้าไปดูเรื่อยๆลูก ห้องห้องแรกเป็นพระสงฆ์อยู่ อ่ะไป เหมือนของจริงไหม เหมือนไหมเบลเลน ดีๆ อย่าทำเป็นเล่นลูก อันนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้าลูก อันนี้เรายังอยู่ในโซนแรกคือเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์อาจารย์ต่างๆ เดินไปเรื่อยๆเดินตามทางไปเรื่อยๆอยู่ที่พ่อ อ่ะเราเดินเดินไปเรื่อยๆมีชั้นสองอีกนะอันนี้เราดูชั้นแรกก่อน ส่วนมากสมเด็จพวกอาจารย์พวกนี้จะเป็นอาจารย์ที่คนนับถือกันเยอะลูก ดูครับหน่อย จับได้เพราะไม่มีป้ายบอกลูกก็แตะนิดนึงเบาๆพอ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 แตะนิดเดียวพอ สดุดีเสือป่า โอ้นี่เลนองค์นี้คือรัชกาลที่หกเลน องค์ที่กลางเนี่ย ใช่รัชกาลที่หก นี่อันนี้กษัตริย์ทุกรัชกาลเลยเลน หนึ่งถึงเก้าหนึ่งถึงเก้าลูก ทุกครับด้วยทุกครับอืม หกลูกสี่คือที่อยู่ด้านหลังลูก สี่คือสีทองชุดสีทองอยู่ด้านหลังอันนั้นคือสี่
ไปพ่อไปต่อ พ่อขวาร้ายซ้ายดีอะ
แล้วอันที่สองอะไรครับ
เสือปอแปะ
หืม
มะเขือเปาะแปะ
มะเขือปอแปะนี่มะเขือปอแปะนี่จ้ำจี้อยู่อันนี้
แปะมันจะ ดีมาต่อแล้ว ดีมาปอเหรอ
อันนี้ น่าจะเล่นปูไต่หรือเปล่าพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ไต่
นี่ไงเขาเขียนอยู่
แมงมุมขยุ่มหลังคาอ๋อใช่ใช่ อันนี้จ้ำจี้ที่เราเล่นกันจำได้ป่ะ
เราก็จะขึ้นให้เห็นไหมแต่เราไม่ได้สแกน
อันนี้ขี่ม้าส่งเมือง
ช้าง ขี่ช้าง
ขี่ม้าชม
เลิกทาสก็คือออกกฎหมายว่าไม่ให้มีทาสในประเทศไทย